กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพื้นที่ 25 จังหวัดเสี่ยงอันตรายจากพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 18-21 เมษายนนี้ค่ะ ติดตามจากคุณธนวรรณ มิลินทสุดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้เริ่มออกประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อนในบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะได้แจ้งว่าในช่วงวันจันทร์ที่ 18 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายนนี้ที่บริเวณด้านฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะคะและที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมทั้งจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ด้วยนะคะโดยจะเริ่มจากบริเวณภาคอีสานนี้เป็นจุดแรกค่ะสำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในครั้งนี้นะคะก็เนื่องมาจากว่าความแตกต่างกันของมวลอากาศโดยในช่วงวันที่ 18-21 เมษายนนี้นะคะจะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่เข้ามาปกคลุมที่บริเวณด้านฝั่งตะวันออกของภาคเหนือบริเวณภาคอีสานบริเวณภาคกลางและก็ที่บริเวณภาคตะวันออกซึ่งเป็นบริเวณที่มีอากาศร้อนโดยทั่วไปรวมทั้งมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่อยู่ก่อนแล้วด้วยค่ะสำหรับจุดเสี่ยงนะคะสำหรับบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย 25 จังหวัดที่ประชาชนจะต้องระมัดระวังอันตรายจากพายุลมแรงก็จะได้แก่ที่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และก็สระบุรีนะคะ โดยควรอยู่ให้ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ เราจะมาดูภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะบริเวณที่มีอากาศร้อนที่สุดนั้นจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดสุโขทัยนะคะอุณหภูมิสูงสุด 44 องศาเซลเซียสและบริเวณที่มีฝนมากที่สุดในระยะนี้นะคะ 30% ของพื้นที่จะอยู่ที่บริเวณภาคอีสานส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆนะคะก็คือภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีฝน 10% ของพื้นที่ค่ะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวและมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 10% นะคะในบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์และก็ที่เพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 22-44 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงรวมทั้งจะมีลูกเห็บตก 30% ของพื้นที่ในบริเวณตอนบนนะคะแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคอุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้นะคะจะอยู่ที่ระหว่าง 24-43 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับภาคกลางระยะเราว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวและจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 10% ซึ่งส่วนมากจะเกิดขึ้นในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ระหว่าง 28-39 องศาประมาณ 1 เมตรค่ะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนะคะในช่วงนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-38 องศาเซลเซียสทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ ทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันนะคะในช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชีย ปักกิ่ง โซล โตเกียว และไทเป ตาม กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ